นะครับอ่าพอดีวันนี้ผมจะมา อ่าบอกวิธีขั้นตอนนะครับ ให้ลูกค้าเช็คอ่า เพจของผมนะครับ ว่าบางบางท่านยังไม่เข้าใจนะครับ ผมจะมาบอกนะครับสำหรับลูกค้าที่มี Facebook นะครับ ให้เข้าไปที่ ไอคอน Facebook นี่เลยนะครับ เข้าไปเลยครับ อ่าพอเข้าไปเสร็จมันก็จะมีคำว่าค้นหาด้านบนนะครับ ให้ลูกค้าพิมพ์ว่ารับซื้อมือถือติดล็อกรายเดือนเลยนะครับ หลังจากที่เราพิมพ์เสร็จเรากดเข้าไปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าเพจนะครับ เลื่อนไปครับ กดถูกใจก่อนนะครับ ลูกค้ากดถูกใจนะครับ กดถูกใจตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีแถบลงมาข้างล่างนะครับ เลื่อนเข้าไปที่รีวิวนะครับรีวิวครับ ตัวนี้รีวิวกดเข้าไปเลยครับ แล้วลูกค้าก็สามารถที่จะเช็คได้เลยนะครับ นี่เลื่อนลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ จะมีรีวิวจากลูกค้า เช็คเช็คได้เลยนะครับ อันนี้สำหรับลูกค้าที่ยังไม่เข้าใจอ่า ทางเพจนะครับ ที่ยังไม่ไว้ใจหรือว่ายังกลัวๆอย่างเงี้ยครับ เช็คได้เลยครับ ก่อนตัดสินใจนะครับ ไม่บังคับกันนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ อยากอยากถามราคาอะไรอย่างเงี้ยครับ สนใจที่จะขายนะครับ ผมแนะนำให้มาดู รีวิว <coughs> ดูรีวิวก่อนนะครับ ก่อนที่จะทักมา เพราะว่าบางบางท่านทักมาแล้วถามราคามันเสียเวลานะครับ แต่ถ้าเป็นพ่อค้าหรือว่าแม่ค้าอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องทักผมมานะครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ ไม่ไม่แจ้งราคาไม่บอกราคาแล้วนะครับ เพราะว่าบางท่านเป็นพ่อค้าแม่ค้ามาสืบราคานะครับ ท่านเป็นพ่อค้าแม่ค้าท่านต้องมี มีมีความรู้ด้านนี้อยู่แล้วครับ ตัดสินใจเองได้เลยนะครับ อย่าอย่าใช้ความคิดของคนอื่นนะครับ ตัดสินใจนะครับ อ่านี่ผม ผมขอบล็อกสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่มาถามราคานะครับ อ่าสำหรับลูกค้าทั่วไปก็สามารถเข้ามาที่รีวิวนะครับ แล้วก็หน้าหลักนะครับ เข้ามาหน้าหลักได้เลยนะครับ ท่านไหนที่ถามผมว่าเพจอยู่ที่ไหนนะครับ เลื่อนลงมาเลยครับ มาหน้าหลักก็จะคือจะเจอเลยนะครับ อยู่นนทบุรีนะครับ นนทบุรี จังหวัดนนทบุรีนะครับ มีเบอร์โทรเรียบร้อยนะครับ มีเส้นทางเรียบร้อยนะครับ ถ้าท่านไหนอยากอยากมาขายเองนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เลื่อนไปเลยครับ ก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับ บอกนะครับ อ่า คลิปอธิบายการส่งเครื่องนะครับ ปักหมุดด้านบนเลยนะครับ ลูกค้าใส่เสื้อสีดำนะครับ กดเพิ่มเติมนะครับ ดูขั้นตอนในการส่งเครื่องมาขาย ผมจะมีรายละเอียดนะครับ มีขั้นตอนที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดนะครับ นี่ตามนี้เลย ถ้าท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจก็ฟังคลิปวิดีโอสักนิดนึงนะครับ ก่อนก่อนทักมาครับ เลื่อนไปเรื่อยๆเลยครับ มีรีวิวของลูกค้าส่งมาขาย ผมจะมีทุกอย่างนะครับ มีคลิปอธิบาย ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามมีหมดครับ ดูเช็คเช็คก่อนก่อนทักมาได้เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายนะครับ ลูกค้าครับ โอเคครับ